ครูก้อยขาวันนี้ครูก้อยถักผมเปียให้ครูมิ้มสวยจังเลยค่ะเราจะไปไหนกันเหรอคะ
เราจะไปแสดงละครกันค่ะ
เรื่องอะไรคะครูก้อย
บ้านทรายทองค่ะ
เอ๊ะมีตัวละครตัวไหนบ้างอะคะ
หญิงใหญ่ ชายกลาง
ชายน้อยแล้วก็พจมานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทักทายเด็กๆกันก่อนดีกว่าค่ะครูก้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารัก
เด็กๆที่น่ารักทุกคน
ได้เวลามาสนุกกับครูมิ้ม
และครูก้อยแล้วนะคะ
ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้สระในภาษาไทย
ในกิจกรรม
ภาษาสนุก
เด็กๆรู้ไหมสระของไทยมีอยู่เท่าไร ลองนับดูได้ร่วมด้วยช่วยกัน มี21รูป32เสียงไง สระของไทยมีเสียงสั้นเสียงยาว เด็กๆรู้ไหมสระเสียงสั้นนั้นมีอะไร ออกเสียงตามได้อัน1 2 3มา
สระอะสระอิสระอึ สระอุสระเอะสระแอะ สระโอสระอสระเอสระเอียสระเอือสระอัว ลึลึอำไอไอเอาลึลึอำไอไอเอา
เด็กๆรู้ไหมสระเสียงยาวนั้นมีอะไร ออกเสียงตามได้อัน1 2 3ไป
สระอาสระอีสระอือสระอูสระเอสระแอสระโอสระอสระเอสระเอียสระเอือสระอัวลือลืออย่าลืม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 นะจ๊ะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ คุณชายน้อยขาทานข้าวหรือยังคะ
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะพี่มดจมานค่ะชายหิวข้าวมากเลยค่ะ
พจน์ทำไมเธอไม่หาข้าวให้ชายน้อยกิน
ผดเพิ่งกลับมาจากบ้านนะคะคุณหญิงใหญ่
แล้วผ้าฉันเธอซักหรือยัง
ยังไม่ได้ซักเลยค่ะ
อ้าว เธอไม่รู้เหรอว่าฉันน่ะต้องใส่ไปกับชายกลางนะไปงานเลี้ยง
เดี๋ยวจะไปซักให้เดี๋ยวนี้ละค่ะแล้วสรุปว่าคุณหญิงใหญ่จะให้ไปซักผ้าหรือว่าทำกับข้าวก่อนดีอะคะ
ไปซักผ้าฉันก่อนเลย
ได้ค่ะ
มีได้ดั่งใจสักอย่างหนึ่งเลยสั่งอะไรไปก็ไม่ได้ดั่งใจเลย เนาะ
แล้วชายจะได้ทานข้าวไหมคะ
เดี๋ยวก็ได้ทานค่ะ เด็กๆคะละครเรื่องบ้านไทรทองสนุกไหมคะ
แล้วครูมิมก็ชอบผมเปียที่ครูก้อยถักให้มากๆเลยนะคะ
ครูมิ้มขาเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูก้อยจะถักให้อีกนะคะ
ขอบคุณนะคะครูก้อย
เอ๊ะคำว่าเปียประสมด้วยสระอะไรคะครูมิ้ม
เปียสะกดว่าปอเอียเปีย ประสมด้วยสระเอียใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วในวันนี้เราจะมาเรียนรู้สระเอียกันนะคะเด็กๆ
สระเอียเป็นสระประสมเสียงยาว ประกอบด้วยสระเอ สระอี และตัวยอยักษ์ค่ะ
สระเอียเขียนไว้ข้างหน้าข้างบนและข้างหลังตัวพยัญชนะต้นนะคะ
สระเอียจะคงรูปเดิมไว้ ไม่เปลี่ยนรูปเป็นอย่างอื่นค่ะ แม้มีตัวสะกดหรือไม่มีก็ตาม
เช่นคำว่าเสียสะกดว่าสอเอียเสียอ่านว่าเสียค่ะ
คำที่มีตัวสะกด เช่น คำว่าเวียน สะกดว่าวอเอียนอเวียน อ่านว่าเวียนค่ะ
เห็นไหมคะคำว่าเวียนมีตัวสะกดแต่สระเอียก็ยังคงรูปเดิมอยู่นะคะคำที่ประสมด้วยสระเอียมีอยู่มากมายเลยนะคะ
เช่น คำว่าเสียใจ หมายถึงความรู้สึกที่ไม่สบายใจ เพราะมีเรื่องไม่สมประสงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วยังมีคำว่า งัวเงีย หมายถึงอาการของคนเพิ่งตื่นนอนใหม่ๆยังง่วงอยู่ค่ะ แล้วยังมีคำว่าคลอเคลียซึ่งหมายถึงเขาคู่กันเคียงเขากันไปค่ะ
และยังมีคำว่าโรงเรียน ซึ่งหมายถึงสถานศึกษาที่ให้ความรู้แก่เด็กๆค่ะ เด็กๆคะ สิ่งต่างๆรอบตัวของเราที่มีเสียงสระเอียประสมอยู่ในคำยังมีอีกมากมายเลยค่ะ
เด็กๆลองไปฝึกอ่านฝึกทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกเขียนสระเอียกันดูนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอใช้ขีดแทนพยัญชนะต้นค่ะ เริ่มเลยนะคะ ล้อรถ จรวดขึ้น กบกระโดดไปข้างหน้า กบกระโดดไปข้างหลัง น้ำไหลลงมา ล้อเกวียน น้ำไหลลงมา ยิงปืน ยิงธนู น้ำไหลลงมา ยิงปืน จรวดขึ้น เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนสระเอียจากเพลงกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วมิวสิกหน่อยจ้า
เพื่อนของฉันนั้นชอบร้องเพลงรวมบรรเลงส่งเสียงสระเอียตัวของฉันนั้นเริ่มอ่อนเพลียเพื่อนมาช่วยฉันทักผมเปียลันลันลาลันลาลันลาลันลันลาลันลาลันลาแมวตัวน้อยนั้นชอบคลอเคลียไก่ตัวเมียเดินงัวเงียไปเด็กๆชอบออกเสียงสระเอีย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 
อีกรอบหนึ่งนะคะ
เพื่อนของฉันนั้นชอบร้องเพลงรวมบรรเลงส่งเสียงสระเอียตัวของฉันนั้นเริ่มอ่อนเพลียเพื่อนมาช่วยฉันทักผมเปียลันลันลาลันลาลันลาลันลันลาลันลาลันลาแมวตัวน้อยนั้นชอบคลอเคลียไก่ตัวเมียเดินงัวเงียไปเด็กๆชอบออกเสียงสระเอีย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 
สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูมิ้มและครูก้อยต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไป ครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากเด็กๆอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย